เริ่มกันเลย เอาหมูสามชั้นผัดกับกระเทียม จนน้ำมันหมูออกมาให้มันหอมเกรียมๆนิดนึง จากนั้นก็เอาใส่กิมจิลงไปผัดด้วยเลย นี่ผัดให้หอมเลยนะ วิธีดูว่ากิมจิมัน สุกหรือยังก็คือมันจะเริ่มเป็นใสๆหน่อย แล้ววิธีเลือกกิมจิก็คือมันจะมี2แบบนะกิมจิ มันจะมีกิมจิเปรี้ยวกับกิมจิที่ไว้กินเครื่องเคียงบนโต๊ะอาหารที่เวลาไปร้านอาหารเกาหลีแล้วเขาจะเสิร์ฟมาให้ ให้เราเลือกแบบกิมจิที่ขายแบบเปรี้ยวเนาะ มันจะอร่อย เสร็จ เราก็ใส่น้ำลงไปน้ำธรรมดานี่เลย น้ำต้มเดือด แล้วก็พอท่วมๆนะ จากนั้นจัดโคจูจังมา เอามาเลยสัก1ช้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้มันจะเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ ให้ความเผ็ดนิดนึง แต่มันก็ไม่เผ็ดเหมือนสไตล์บ้านเราเนาะ แต่ถ้าใครอยากใส่ พริกเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะ ก็ใส่พริกลงไปเลย พริกแบบพริกเผ็ดๆแบบบ้านเราเลยอะ อร่อยมาก นี่เลย หัวใจของกิมจิซุป เราต้องเอาน้ำในกิมจิ มาใส่ในซุป มันคือหัวใจของการทำซุปกิมจิจ้า มันจะทำให้ข้นเข้มข้นขึ้น แล้วก็กลมกล่อม มันคล้ายๆกับเราใส่ผงชูรสอะนะ นี่แล้วเราก็ใส่แล้วก็ต้มต่อไปเลยค่ะ ต่อมาใส่เต้าหู้ แล้วก็ใส่เห็ด มันจะอร่อยมาก แล้วก็คนนิดนึง แล้วก็ต่อมาก็ใส่ อะไรนะ ต้นหอม หั่นเป็นแบบชิ้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ปิดฝาเลย ต้มต่ออีกสักประมาณ 5 นาที แล้วเปิดดู แล้วก่อน ลืมไปนิดนึง เราต้องปรุงใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำปลานิดนึงเนาะ มันจะได้หอม เสร็จแล้ว นี่ก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมาก เสร็จแล้ว ไหนดูซิอร่อยไหม อร่อยแล้ว คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง แล้วกิมจิด้วยแล้วก็ หมูด้วย สดอ้วนก็ยอม กิน อือหือ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Tomyum.Kimchi ของนิชาด้วยนะคะ ยังไงจะเอาสิ่งดีๆมานำเสนอนะ ขอบคุณค่ะ คำซามิดา